มาแล้วโปรโมชั่นกลางปี หกแปด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาล สบู่เชียบัตเตอร์กาแฟสครับ บวกบัวหิมะ มูลค่าก้อนละ หนึ่งร้อย บาท รับฟรีเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีหรืออโรแมนติน หรือทั้งคู่ครบทุก หกร้อย บาท หรือซื้อครบ สี่ร้อย บาทก็ฟรีสครับคิดหนึ่งถุงเหมือนเดิม เริ่มวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด หรือจนกว่าของจะหมด ของมีน้อยรีบหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือน
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
นะอ้าวสัญญาณบวกไม่ใช่มีแค่นี้นะวันนี้ท่านฟังนะจะบอกให้ฟัง วันนี้มันมีสัญญาณบวกเยอะ เรื่องหนึ่งที่ผมบอกให้ฟังว่าน่าหนักใจก็คือเรื่องของกัมพูชาแต่เรื่องน่าหนักใจที่สุดตอนนี้ปัญหาประเทศไทยก็คือเรื่องของนายทรัมป์เอานายทรัมป์ทดไว้ก่อนแต่เรื่องปัญหากัมพูชาหลังจากที่ ไม่มีวี่แววว่าจะมีทางออก นะเล่าให้ฟังแล้วนะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเดินหน้ายังไงก็ตามเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับเรื่องคอลเซ็นเตอร์เด็ดขาดในขณะที่ฝ่ายไทยจี้ไปเรื่องปัญหาที่แท้จริงของความขัดแย้ง ซึ่ง ไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมพูดแล้วผมก็นึกได้ว่าอ๋อโอเคนะได้ยินชัดเจนนะ อ่ะโอเคทีนี้ อ่ะเล่าต่อพะวงไงว่าเสียงนี่พูดไปแล้วนี่ไม่รู้มันออกอากาศไปยัง <laughs> หลายทีแล้วพูดไปตั้งเยอะยังไม่กด ยังไม่กด ถ่ายทอดเลยนะฮะอ่ะขอโทษทีนะพอเช็คแล้วโอเคนะชัดเจนอ่ะโอเคเล่าต่อฮะ สัญญาณที่เราขัดแย้งกับกัมพูชาเนี่ยมันมีสองเรื่องใช่ไหมของไทยเนี่ยก็ยืนยันเรื่องแก๊งคอนปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และยืนยันว่าปัญหาของเรากับกัมพูชาไม่ใช่เรื่องเขตแดน แต่ในขณะที่กัมพูชาก็พยายามจะชวนทะเลาะเรื่องเขตแดนพยายามจะบิดเบือนเรื่องนี้ไปสู่เรื่องของความขัดแย้งด้านด้านชายแดน นะอันนี้คือเรื่องที่ผ่านมาถ้าฟังสังเกตดูสองทิศสองทางแบบนี้ ฝ่ายเราก็จะไม่คุยเรื่องชายแดนไอ้ฝั่งนู้นก็จะคุยเรื่องข้อขัดแย้งซึ่งผมเคยพูดให้ฟังแล้วมันอีเดียต นะครับไอ้เรื่องปราสาทสามปราสาทตาเมืองทมอะไรเป็นของใครของใครเขตแดนทับซ้อนกันเนี่ยนะฮะและจะมาแย่งแผ่นดินกันจะให้ตายกันไปข้างหนึ่งนี่เป็นเรื่องการปลุกปั่นประชาชนซึ่งก็เขาพยายามปลุกความรักชาติทั้งหมดทั้งปวงนี่ท่านผู้ชมครับก็เป็นผล พวงที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับรัฐบาล ผมเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งยกตัวอย่างให้ฟังหลายหนนะฮะรัฐบาลบางประเทศอย่างเกาหลีเหนือเนี่ย ก็ต้องทะเลาะกับอเมริกาเข้าไว้ครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรักชาติ นะเช่นเดียวกันกัมพูชาก็ต้องหาคู่ทะเลาะกันแบบนี้นะครับเพื่อค้ำบัลลังก์ ของนายฮุนเซนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะประเด็นสำคัญคือกลบเกลื่อน ไอ้เรื่องที่ไทยเดินหน้าปราบคอลเซ็นเตอร์นี่เรื่องจริง แล้วล่าสุดคงจะทราบดีนะฮะจับก๊กอันแล้วนี่ฮะล่าสุดก็จับหลานด้วยนะครับแล้วก็เตรียมออกหมายจับฮุนเซนด้วย นี่ไปกันใหญ่นายฮุนตงฮุนโตไม่ต้องพูดจะเอาหมดยกแก๊งยันนายกกัมพูชานะนายฮุนมาเน็ตด้วยนะจะบอกให้ฟัง แล้วเนี่ยล่าสุดก็มีการตั้งตำรวจอินเตอร์โพลร่วมร่วมกันในหลายประเทศ มีตำรวจหลายประเทศนะเพื่อจะเตรียมจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนล่ะ ก็จะเรียกว่ารวมตำรวจนานาชาตินะยกเว้นกัมพูชาเนี่ยนะจะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วอย่างที่เล่าให้ฟัง สุดท้ายต้องมาประเด็นเนี่ยถ้าจะจบได้ผมเคยพูดแล้วนะประเด็นปัญหากัมพูชาถ้าจะจบได้มันไม่ใช่เรื่องดินแดน ไม่ใช่เรื่องไม่ขึ้นศาลโลกอะไรนั่นหลอกลวงประชาชนเขา เรื่องจริงถ้าจะจบเรื่องนี้ได้ก็คือต้องจบเรื่องคอลเซ็นเตอร์กัมพูชาต้องเปิดใจคุยกับเราเรื่องคอลเซ็นเตอร์และก็จัดการคอลเซ็นเตอร์ให้เจให้จบให้เรียบร้อย เนี่ยฮะประเทศไทยก็พอใจแล้วแล้วทุกอย่างก็แยกย้ายสุดท้ายนั่นมาครับวันนี้ที่ผมว่ามีข่าวดีคืออะไรเนี่ยฮะ วันนี้เห็นข่าวแป๊บๆนะฮะ เนี่ย ฟึบนี่นะเห็นสรยุทธ์หัวร้อนลั่น ฮุนมาเน็ตเข้มนะลงนามสั่งปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วท่านฟังเท่ากับว่ากัมพูชาเดินหน้าปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อันนี้จะจริงหรือไม่อย่างไรเป็นดราม่าหรือเปล่าก็ติดตามแต่ตอนนี้สัญญาณนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ มันเป็นข่าวจากกัมพูชากัมพูเชีย เดลี่นะฮะรายงานบอกฮุนมาเน็ตนายกเนี่ยนะครับได้ออกประกาศปราบคอลเซ็นเตอร์สั่งงานไปทุกหน่วยงานในกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงมหาดไทยกำลังตำรวจแห่งชาติคณะกรรมการความมั่นคงทางทะเลกระทรวงยุติธรรมผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะสถาบันวิชาชีพเกี่ยวข้องกับศูนย์เทคโนโลยีแห่งชาติกรรมการพนันเชิงพาณิชย์ของกัมพูชาสั่งให้เข้มงวดจัดการนะดูแลเรื่องคาสิโน นะที่พัฒนาจนกระทั่งกลายไปเป็นคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็มีข้อห้ามอย่างเคร่งครัดอย่างเงี้ยนะเรื่องการฉ้อโกงทางเทคโนโลยีการลักพาตัวการทรมานการค้ามนุษย์นะการค้าอาวุธการสร้างกำลังที่ผิดกฎหมายในลักษณะของทีมงานรักษาความปลอดภัยการค้าการใช้การจัดจัดเก็บยาเสพติดอะไรทั้งหลายต่างๆเหล่านี้นะ ก็เป็นสัญญาณว่าฮุนมาเน็ต เดินหน้าปราบเรื่องนี้อ่ะตะไว้ก่อนนะว่าเป็นการเล่นละครตบตาชาวโลกหรือไม่อันนี้ต้องดูแต่ว่าสัญญาณนี้ เมื่อประกาศอย่างเป็นทางการอย่างนี้ส่งยังไปหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศชัดเจนอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีถ้ากัมพูชาเดินหน้าปราบคอลเซ็นเตอร์นะก็หมายความว่ากัมพูชาก็จะวางมือจากธุรกิจสีเทาต่างๆเหล่านี้เรียกว่ายอมเสียนิ้วก้อย นะดีกว่าเสียชีวิต ถ้าตัดสินใจแบบนี้อนาคตเนี่ยไทยกับกัมพูชาก็จะคุยกันรู้เรื่องแหละครับท่านผู้ฟังทีเนี้ยนะเพราะมันเป็นปัญหาที่แท้จริงนะจะบอกให้ฟัง ในขณะเดียวกันเรื่องของด่าน นะเรื่องของด่านนี่ อ่านี่ผมให้ดูนี่ก่อน นะฮะ ตำรวจเนี่ยฮะบุกจับกดดันนะฮะออกหมายจับลูกสาวลูกชายก๊กอานสามคนนางสาวจุลีนางสาวภูเชอหลินนางนายกิติศักดิ์ นะเรียกว่าข้อหาอาชญากรรมข้ามชาตินี่เรียกว่าไม่ต้องไปไหนกันเลย ถ้าออกอินเตอร์โพลหมายแดงเนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้วพูดให้ฟังแล้วนะฮะ จริงๆแล้วคนที่เป็นเจ้าพ่อคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเนี่ย ที่มีวี่มีแววนะสอว่าจะเป็นเนี่ยไม่ได้มีแค่ก๊กอานคนเดียวนะมีอีกคนหนึ่ง นะซึ่งอยู่ทางใต้ ลียงพัฒน์ชื่ออย่างนี้นะเรียกว่าก๊กอานนี่ดูทางเหนือ ลียงพัฒน์นี่ดูทางใต้โดยเฉพาะบริเวณเกาะกง นะฮะสีหนุวิวต่างๆว่าอย่างนั้นทั้งสองคนนี่มีประวัติเรียกว่าเติบโตพร้อมกันมาก๊กอันนี่ เริ่มต้นก็เป็นพวกพ่อค้านะส่วน ลียงพัฒน์นี่แต่ก่อนนี่ก็ไปค้าขายบุหรี่กับก๊กอันนี่แหละ นะปรากฏว่าร่วมธุรกิจมาไอ้ลียงพัฒน์เมื่อก่อนเป็นลูกน้องก๊กอัน ในที่สุดนี่ก็เจริญเติบโตแล้วก็แยกสายทำธุรกิจกันมาจนกระทั่งมาเปิดบ่อนการพนันแล้วขณะนี้เริ่มมีข่าวว่ามีคอลเซ็นเตอร์เข้าไปเกี่ยวข้องทั้งทางเหนือของก๊กอันและก็ทางใต้ ของลียงพัฒน์ แต่ตอนนี้นะฮะประเทศไทยเดินหน้าจัดการตามหลักฐานที่มีก็กดดันไปที่ก๊กอานซึ่งเป็นหัวหน้าใหญ่นะ นะฮะเรียกว่าเป็นลูกพี่ของลียงพัฒน์อีกทีทีนี้ครับสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูอะนะคือนอกจากก๊กอันแล้วนี่นะถัดจากนี้จะเป็นใครต่อไปลียงพัฒน์หรือไม่ถัดจากนี้จะเป็นใครต่อไปไล่ไปเรื่อยฮะแล้วก็มีข่าวว่าจะออกหมายจับฮุนเซนเรื่องคลิปด้วยนะฮะแม้กระทั่งฮุนมาเน็ตถ้าสาวกันจริงๆผมว่านายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ไม่เหลือนะเพราะมีส่วนเชื่อมโยงกันเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่ได้มีไม่ได้พบหลักฐานชัดเจน โดยเฉพาะนายฮุนโตนะฮะหลานชายของสมเด็จฮุนเซนนี่นะครับเป็นญาติกับนายฮุนมาเน็ตเนี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะเป็นไปไม่ได้หรอกครับจะไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันเหมือนกับเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม จบข่าวซะตั้งแต่ต้นก็เป็นท่าทีของฮุนมาเน็ตออกมาแบบนี้ นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะจะบอกให้ฟังนะ แต่ยังไงก็ตามฮะเขาก็ยังมี ลีลาเขานิดนึงเรื่องของการเปิดปิดด่านนะครับนี่ล่าสุดพร้อมๆกับประกาศที่จะจัดการคอลเซ็นเตอร์เขาก็ นะยังแถลงนะ จริงๆแล้วฟังแถลงตรงนี้ให้ดี นะถ้าดูอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขายังงดนำเข้าสินค้าไทยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยงดนำเข้าแค่ผลไม้น้ำมันเท่านั้นส่วนอันอื่นเดินทางผ่านได้ปกตินี่คือท่าทีจากกัมพูชาล่าสุดนะฮะ ผลไม้ผักและน้ำมันนี่ถ้ามังจำได้ใช่ไหม ไอตัวน้ำมันนี่ไม่ใช่เราเป็นคนห้ามนำเข้านะ ก็เป็นกัมพูชาเองนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะแต่สุดท้ายเขาก็ไปรับทางอ้อมทางอื่น มีคำสั่งของฮุนเซนห้ามไม่ให้ปั๊มปตทในพนมเปญในกัมพูชาเนี่ยขายน้ำมันจากไทยแต่ก็ไปรับน้ำมันปตทจากเวียดนามเข้ามาขายอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นละครนะตอบประชาชนกัมพูชาเขาไม่ให้เสียเหลี่ยมเท่านั้นส่วนผักผลไม้เนี่ยมันก็ว่าไปฮะเราก็อาจจะต้องนะมีผลอย่างหนึ่งละที่จะผ่านกัมพูชาไปนะแต่ส่วนหนึ่งในกัมพูชาก็รับมาจากเวียดนามนะฮะด้วยด้วยซ้ำนะท่านเพราะฉะนั้นตรงนี้อ้าว สัญญาณทั้งสองเรื่องวันนี้นะเป็นสัญญาณบวกโดยเฉพาะเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นสัญญาณบวกมากๆนะซึ่งก็จะเรียกว่า หลุดเปราะไปสักหนึ่งเปราะเรื่องกัมพูชาก็มีสัญญาณบวกแล้ววันนี้แต่จะเป็นสัญญาณลบในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะฮะ ส่วนเรื่องชั้นสิบสี่ถ้าฟังหลายท่านก็เป็นห่วงคดีคุณทักษิณนะก็มีสองเรื่องนะหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เรื่องชั้นสิบสี่ซึ่งขณะนี้ ก็อยู่ในขั้นตอนการเรียกว่าดำเนินการของศาลฎีกาทั้งคู่ และผมบอกแล้วว่าศาลฎีกาเนี่ยทั้งสองส่วนนะทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองและศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองที่รับเอาคดี ชั้นสิบสี่ไปพิจารณาเนี่ยทั้งหมดนี่คือตุลาการหลักนะครับเป็นลักษณะของศาลอาญา ซึ่งเป็นการพิจารณาโดยเข้มข้นและเข้มงวด นะครับแล้วก็ตีหลักฐานโดยแคบ อะไรที่เป็นประโยชน์จำเลยอะไรที่มีข้อสงสัยนี่เขาจะยกประโยชน์ให้จำเลยหมดนะศาลลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะ นะซึ่งเป็นองค์กรอิสระตีความอยากคำว่าเชื่อได้ว่าเพราะฉะนั้นหนึ่งสองตรงเนี้ยจากที่พูดได้ฟังเมื่อกี้ตามหลักการทางกฎหมายแล้วโอกาสรอดอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มาครับส่วนชั้นสิบสี่นะขณะนี้ก็เห็นไอ้สลิมมันก็ตีปี๊บกันใหญ่ว่านู่นว่านี่ให้การอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่างที่บอกท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับว่าศาลฎีกาเนี่ยเขาตีความตามกฎหมายไม่ได้ตีความตามอำเภอใจสลิม หรือว่าตีความตามอำเภอใจของแพทยสภา นะแล้วก็แยกให้ฟังแล้วว่าการที่แพทยสภาลงนะดาบสามหมออะไรนั่นน่ะพูดให้ฟังแล้วมันไม่เกี่ยวเลย นะ ศาลฎีกาเขาจะดูตามหลักการของกฎหมายเท่านั้น นะซึ่งกฎหมายหลักตัวนี้ก็คือพรบราชทัณฑ์มาตราห้าสิบห้า พูดให้ฟังหลายครั้งแล้วนะครับว่ามันว่าไงนะถ้าผู้ต้องขังมีอาการป่วย นะแล้วเว้นวรรคนะเว้นวรรคป่วยนะมีอาการทางจิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะโรคที่ทางเรือนจำเขาไม่ไม่สามารถรักษาได้เนี่ยนะพรบฉบับนี้ก็บอกให้รีบส่งไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพ พร้อมรักษาโดยเร็ว ก็พูดอย่างนี้ โดยเร็วไหมจบไหมมันมีแค่นี้ฮะแล้วก็ยืนยันว่าการไปอยู่ที่เรือนจำต้องมีผู้คุมควบคุมนะฮะดูแลอย่างดีสุดท้ายพอเรามาตราห้าสิบห้าที่นะตอนท้ายเขายังบอกอีกว่านอน ไม่ให้นับระยะเวลาอ๋อให้นับระยะเวลาที่นอนอยู่โรงพยาบาลนั้นเป็นระยะเวลาแห่งการคุมขังด้วย ชัดเจนมากๆหลักการนี่นะฮะตัวอื่นเนี่ยผมก็บอกว่า เหลวไหลแล้วแต่มึง <laughs> จะพูดกันไปป่วยจริงป่วยไม่จริงอ่ะไปตอนนี้ก็เห็นนายหมอหมอวรงค์ออกมานะครับมั่นใจช่างมันนะครับท่านฟังครับแต่ผมก็ยังเชื่อมั่น นะครับในเรื่องศาลนะโดยเฉพาะศาลที่เป็นศาล สถิตยุติธรรมเนี่ยนะตัวนี้ตามหลักการเขามีหลักมีการอยู่ไม่ใช่พิจารณาเลื่อยเปื่อยเชื่อได้ว่าอะไรไม่ใช่นะ อ่ะทั้งหมดทั้งปวงนะก็เป็นเรื่องราวข่าวดี ในช่วง วันนี้นะท่านผู้ชมครับอ้าวพักสักครู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู เรื่องราวที่ เรื่องราวข่าวดีอีกเรื่องไหม <laughs> ผมว่า <laughs> นะฮะอนุทินน่าจะบานปลายอีกเรื่องแล้วแหละแต่บางอีกเรื่องแล้ววันนี้นะฮะมาอีกเรื่องแล้วแล้วเดี๋ยวท่านติดตามนะฮะสามสี่วันนี้วันที่สิบเจ็ดนี่จะเป็นวันดีเดย์ นะแต่วันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมพรุ่งนี้ดีเดย์นะหลายเรื่องอ่ะเดี๋ยวไปฟังเรื่องข่าวร้ายของอนุทินกันบ้างวันนี้น่าจะมีระเบิดลงอีกลูกแล้วแต่บังครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
ก็พูดถึงผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีกันหน่อยนะเดี๋ยวจะเลยเถิดไปแล้วก็จะไม่ได้โฆษณาเลยนะอ้าว รีวิวซะบ้างครับฝากบอกคุณโด่งด้วยนะว่าพี่เมื่อก่อนเป็นแฟนสบู่แชมพูครีมนวดของมิสเตอร์ดีนะตอนนี้เป็นแฟนของไบโอเซรั่มหอยทากไปแล้วลูกชายพี่ชมว่าสินค้าพี่โด่งสุดยอดนะครับอ่านี่ก็คือรีวิวสินค้าของผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีนะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ